สำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone 2 รุ่นนะครับซึ่งก็เป็นรุ่นท็อปทั้ง 2 รุ่นนะครับก็คือ iPhone 16 Pro นะครับแล้วอีกรุ่นหนึ่งที่นำมาเปรียบเทียบราคากันก็คือจะเป็น iPhone 15 Pro นะครับทั้ง 2 รุ่นนี้ต้องบอกว่าเหมือนกันทุกอย่างต่างกันในเรื่องของขนาดนิดนึงเท่านั้นนะครับก็คือ iPhone 16 Pro นั้นเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.3 นิ้วนะครับส่วน iPhone 15 Pro ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.1 นิ้วก็คือจะเท่ากันกับทางด้าน iPhone 16 ธรรมดาหรือว่า iPhone 15 ธรรมดานะครับซึ่ง iPhone 2 รุ่นนี้ต้องบอกว่าราคาล่าสุดมีการลดราคาที่น่าสนใจ iPhone 15 Pro นะครับสามารถซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นไม่ถึง 30,000 บาทนะครับสำหรับรุ่นความจุ 128 กิกะไบต์ส่วน iPhone 16 Pro นั้นราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ต้นๆ ซึ่งก็ต้องบอกว่าน่าสนใจทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับใครที่กำลังสนใจนะครับอยากจะซื้อ iPhone ไปใช้งานแล้วอยากจะได้เป็นรุ่นท็อปไม่ว่าจะเป็น iPhone 16 Pro หรือว่า iPhone 15 Pro นะครับเดี๋ยวลองมาดูข้อมูลราคาข้อมูลโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดในช่วงส่งท้ายเดือนมิถุนายนกันนะครับว่าน่าสนใจไหมนี่นะครับเมื่อนำ2รุ่นนี้มาเปรียบเทียบกันด้านหลังเหมือนกันนะครับกล้องหลัง3ตัวส่วนด้านหน้าก็จะเหมือนกันเป็นแบบ Dynamic Island นะครับไม่ได้มีรอยบากบนหน้าจอสิ่งที่ต่างกันชัดเจนก็คือจะเป็นในเรื่องของชิปการประมวลผลนะครับที่ 16 Pro จะเป็นชิปตัวใหม่แต่โดยรวมแล้ว 2 รุ่นนี้ก็ยังใช้งานได้ดีมากๆนะครับแน่นอนว่าถ้าเรามีงบเยอะก็เลือกเป็น 16 Pro นะครับส่วนคนที่มีงบไม่เยอะก็เลือกเป็น 15 Pro ไปใช้งานได้คลิปวันนี้ผมมีราคาพิเศษมีโปรพิเศษสำหรับ 2 รุ่นนี้เลยนะครับมาอัปเดตแล้วก็มาสรุปให้ได้ดูกันเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 16 Pro แล้วก็ iPhone 15 Pro อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 21 มิถุนายน ปี 2025 นะครับมีราคาจากหลายร้านเลยมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 16 Pro ร้านที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับเป็นร้านที่ขายโดยทาง Apple โดยตรงตัวเครื่องก็จะเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับซื้อไปแล้วสามารถเปลี่ยนคืนสินค้าได้ฟรีภายใน 30 วันจากราคาปกติ 39,900 นะครับก็ลดราคาพิเศษเหลือเพียง 32,590 บาทพิเศษตอนนี้นะครับซึ่งราคานี้ก็จะมีคูปองส่วนลดท่านสามารถกดที่ลิงก์เข้าไปเก็บคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้นะครับลดเพิ่มได้อีก 1-2,000 บาทขึ้นอยู่กับว่าเราจะเก็บคูปองได้มากน้อยแค่ไหนนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเลือกได้หลายแบบไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการจ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับหรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้เลยนะครับผ่อนได้สูงสุดถึง 20 เดือนดอกเบี้ย 0% นะครับซึ่งการผ่อนนั้นถึงแม้ว่าเราจะไม่มีบัตรเครดิตนะครับเราก็สามารถเลือกผ่อนกับ Lazada โดยตรงได้เลย ซึ่งตรงนี้ท่านกดเข้าไปที่ลิงก์ไปเลือกสีเลือกความจุ แล้วในขั้นตอนของการจ่ายเงินนะครับ เราก็ไปเลือกว่าเราจะผ่อนแบบไหนผ่อนกี่เดือนนะครับ ในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับ ความจุมี 4 ความจุรุ่นนี้จะเริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์นะครับ สินค้าก็จะเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ส่วนร้านที่ 2 สำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 16 Pro ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 หรือว่า Studio 7 นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศนะครับ จากราคาปกติ 39,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 33,800 บาท เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้นะครับ มีให้เลือก 2 สีความจุมี 2 ความจุ วิธีการจ่ายเงินสามารถจ่ายผ่าน mobile banking ได้นะครับ โอนผ่านทางธนาคารได้ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้เลยนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ไปปิดท้ายกันที่ iPhone 15 Pro นะครับ ที่ยังมีขายของ Lazada ก็จะเป็นร้านจากทาง Studio 7 นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple แล้วก็มีขายเฉพาะรุ่นความจุ1เทราไบต์เท่านั้นนะครับ1เทราไบต์ก็คือ 1,000 กิกนะครับ จากราคาปกติ 63,900 ลดราคาเหลือ 51,900 บาทเท่านั้น เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้นะครับ มีให้เลือก 2 สีสำหรับความจุ1เทราไบต์วิธีการจ่ายเงินร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ แต่ว่าผ่อนได้จ่ายผ่าน mobile banking ได้ สะดวกแบบไหนก็เลือกได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 16 Pro แล้วก็ iPhone 15 Pro จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ชอบรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างสำหรับ iPhone 16 Pro ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับ เป็นร้าน Shopee Mall ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 39,900 ลดราคาพิเศษเหลือ 33,900 บาทนะครับ เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ อยากจะผ่อนเขาให้ผ่อนได้สูงสุดถึง 48 เดือน หรือว่าผ่อนได้ 4 ปีเลยนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 906 บาทต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งการผ่อนไม่มีบัตรเครดิตก็ผ่อนกับ Shopee โดยตรงได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ส่วนร้านที่ 2 สำหรับแอป Shopee นะครับ ขายโดยทางร้าน iStudio iPhone 16 Pro นะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 39,900 ลดราคาเหลือ 33,900 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ มีให้เลือกครบทุกสีนะครับ ความจุจะมีเป็น 128 แล้วก็ 256 กิกะไบต์เท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ iPhone 15 Pro นะครับ ขายโดยทางร้าน Studio 7 ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ จากราคาปกติ 63,900 ลดราคาเหลือ 51,900 บาท ราคานี้เป็นความจุ1เทราไบต์นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ มีให้เลือก 2 สีนะครับสำหรับความจุ1เทราไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนให้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 16 Pro แล้วก็ iPhone 15 Pro เครื่องเปล่าไม่ติดสัญญานะครับจากทางด้านแอป Shopee ชอบรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างเป็นโปรโมชั่นใหม่ส่งท้ายเดือนมิถุนายนนะครับ เริ่มดูกันที่ iPhone 16 Pro กันก่อนนะครับสำหรับค่ายแรกที่เลือกมาให้ดูกันก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับหรือว่า True dtac 5G iPhone 16 Pro ราคาสำหรับลูกค้าของ dtac แบบรายเดือนนะครับซื้อได้ที่ราคา 26,900 ลูกค้า dtac ที่มีสถานะเป็น Platinum แล้วก็ Gold Member ราคา 25,900 นะครับลูกค้า dtac อายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปซื้อได้ที่ราคา 27,000 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า เครื่องเปล่าราคาพิเศษนะครับ 33,900 แล้วก็มีส่วนลดเพิ่มให้อีก 2,000 บาทสำหรับคนที่ใช้ dtac มานานนะครับตรงนี้สามารถไปรับคูปองส่วนลดเพิ่มได้อีก 2,000 บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือก 3 แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1299 นะครับซื้อได้ที่ราคา 25,900 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 1199 ราคา 26,500 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 28,000 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทุกโปรมีสัญญา 12 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True dtac 5G ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ iPhone 16 Pro เป็นของค่าย AIS ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 27,000 นะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่หรือว่าเป็นลูกค้าของ AIS นะครับย้ายค่ายก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้ 1,000 เหลือ 26,000 บาทเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีความจุมี 4 ความจุ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ iPhone 16 Pro ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 26,900 มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีความจุมี 3 ความจุ สั่งออนไลน์นะครับใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีหลายแบบหลายราคาให้เราเลือก เริ่มกันที่แบบแรกนะครับเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา 26,900 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 นะครับโปร 1199 ราคา 27,500 โปร 899 ราคา 29,000 บาท ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่ราคา 26,900 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท โปร 1199 ราคา 27,500 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท โปร 899 ราคา 29,000 ค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 26,900 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 26,900 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 โปร 1199 ราคา 27,500 โปร 899 ราคา 29,000 บาท สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ ราคา 31,900 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 23,700 บาทนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วน iPhone 15 Pro นะครับสำหรับการซื้อเครื่องแบบติดสัญญา ก็จะมีเป็นของค่าย True dtac 5G นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 27,700 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับมีขายทั้งหมด 4 ความจุ ราคาแล้วก็โปรโมชั่นก็จะเป็นตามตารางอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 16 Pro แล้วก็ iPhone 15 Pro นะครับเป็นราคาใหม่ส่งท้ายเดือนมิถุนายน ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ